ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กลับมาจากทำบุญเราก็มาห่อข้าวเขาเรียกอะไรเจ๊
ข้าวกระยาสารท
ข้าวกระยาสารทเป็นประเพณีบ้านเราเนาะ ห่อแบบห่อข้าวเล็กห่อข้าวใหญ่เพื่อที่จะเอาไปให้ ผู้ล่วงลับไปแล้ว
มีหมากไฟด้วย
นี่ เราก็ใส่ทุกอย่างลงไปในห่อข้าวนะคะ
แมน
เพื่อที่จะเอาไป อุทิศส่วนกุศลให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเนาะเพื่อนๆ
แมน
ก็ใส่ทุกอย่างเลย มีเผือก มีมัน มีกลอย มีผลไม้ทุกชนิดเลยค่ะ ใส่ไป
ส้มปลาน้อยใส่ก่อน
ส้มปลาน้อย ส้มตำ
ส้มปลาจอมตำหู
นี่ก็จะใส่เป็นห่อข้าว ไปเพื่อที่จะไปทำพิธีสวดอุทิศส่วนกุศลเนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวพอเราห่อข้าวเสร็จ แล้วเราก็ อาจจะเอาไปให้ที่นาด้วย เอาไป ไหว้เจ้าปู่เจ้าย่าที่นาด้วยเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่จะเป็นประเพณีบ้านเรานะคะ ก็ทำกันสืบทอดกันมาแบบนี้เนาะ นี่ก็จะได้ห่อข้าวใหญ่แบบนี้หนึ่งวางใส่ตะกร้าเลย เสร็จแล้วเราก็จะได้ห่อข้าวเล็กห่อข้าวใหญ่ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ แล้วเราก็จะเอาไปให้พระท่านทำพิธีเนาะ อุทิศส่วนกุศลเนาะ นี่พอห่อเสร็จแล้วก็เอาตะกร้ามาเรียงกันอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะให้พระท่านสวด นี่แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห่อข้าวใหญ่นะคะ ห่อข้าวใหญ่ ห่อข้าวน้อย แล้วก็จะเป็นข้าวกระยาสารทนะคะ แบบนี้ค่ะเพื่อนๆ พอพระทำพิธีเสร็จเราก็เอาข้าวมา เอามายายเนาะ ภาษาอีสานบอกมายายเอาไว้เพื่อให้ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วมาเอาตะกร้าเอาสัมภาระมาใส่เอาไปเนาะเพื่อนๆ เป็นอย่างนี้แหละค่ะ เสร็จแล้วพอเราทำเสร็จแล้วเราก็จะเอาไป ให้เจ้านาอีกทีหนึ่งเนาะเพื่อนๆเนาะ ยายไว้ก่อนนะคะ พอเก็บมาจากวัดแล้วเพื่อนๆเราก็เอามายายหรือว่าเอามากระจายเอาไว้ให้เจ้าที่เจ้าทางเจ้านาเนาะที่ปกปักรักษา ทุ่งนาเรา เอาไว้ เพื่อให้ได้รับส่วนบุญเนาะเพื่อนๆ เราก็จะวางเอาไว้ตามจุดต่างๆเนาะเพื่อนๆ ตามนาเนี่ยนาเรามีเยอะเราก็กระจายไปวางเอาไว้ จุดนี้อีกจุดหนึ่งเนาะเพื่อนๆ วางเอาไว้ ก็จะเอามากระจายเอาไว้อย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆ ตามประเพณีที่สืบทอดกันมาเนาะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็เราก็จะกระจายไปข้างล่างด้วย ก็ขอบคุณแม่โพธิ์ศกเนาะ ที่ปกปักรักษาต้นข้าวของเรา ขอบคุณผืนแผ่นดิน ขอบคุณ ที่ดูแลรักษา พืชหญ้า ข้าวปลาอาหารให้อุดมสมบูรณ์เนาะเพื่อนๆเนาะ คลิปนี้ไม่มีอะไรค่ะ คลิปนี้ก็พามาดูประเพณีบ้านเรา คลิปหน้าเจอกันนะคะ คลิปนี้บ๊ายบาย